ทำธุรกิจมาตั้งนาน ยอดขายก็ดี แต่ทำไมเรายังขาดทุน
ผมทำอะไรผิดครับเนี่ย
เปล่า แค่นั่งใกล้มือเฉย
นี้ก็ได้ไอ้สัส เพื่อบริษัทผมทนได้
ๆธุรกิจเราขาดทุน แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
ร้านเรามันไม่มีระบบครับ มันเลยไม่เห็นตัวเลขที่ชัดเจนครับ
แค่อะไร ถามว่ามันขาดทุนจากอะไรแล้วไปตอบอะไรระบบนี่ถ้าใครพูดอะไรแบบนี้ออกมาอีกนะเชิญออกจากห้องไปให้หมดเลย ร้านเราก็คนเข้าเยอะ แต่ทำไมเรายังขาดทุน
กำไรเราอยู่ที่ผักครับ
เมื่อกี้คุณว่าไงนะ
กำไรเราอยู่ที่ผักครับ
มึงว่าผักขโมยเงินกูไปหรอ มึงเห็นกูเป็นเด็กอมมือหรือไง
ไม่ใช่ขยะจากวัตถุดิบของเราอ่ะมันเหลือเยอะมันไม่มีกำไรเราจึงต้องใช้ระบบไงครับ
มึงกลับไปนั่งที่ สินทรัพย์ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย มีอะไรบ้าง
จำไม่ได้เลยครับ
คุณเป็นคนอนุมัติให้เบิกเงินไปตั้งหลายบาทแต่คุณไม่ได้บันทึกสินทรัพย์ไว้เลยเหรอ
ครับ
แล้วเห็นว่าเพิ่งอนุมัติแอร์เปลี่ยนไปสองตัวสองสาขาทำไมมันเป็นพร้อมกัน
เราลืมล้าง ติดต่อกันมาหลายเดือนเลยครับ
หัวคุณนี่มันน่าตบนะ พอพอ รีบเปลี่ยนเรื่องให้ไวเลย เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆคือการรักษาฐานลูกค้าเก่า ทุกคนคิดว่าเราจะทำวิธีไหนได้บ้าง
เราจะจำเอาค่ะ
จำ
ใช่ค่ะจำ
ผมไล่คุณออก
พอกูบอกให้ใช้ระบบ แม่งก็ไม่เอา พอกูบอกให้จำชื่อลูกค้าเก่าก็ไล่กูออก ทนไหมเหอะพวกมึงอะ
เรื่องต่อมาคือการเช็คชื่อพนักงานสิบกว่าคนเป็นลายมือเดียวกันหมดบางคนมาสายเนี่ยทำไมไม่มีใครรายงานผม แล้วจะแก้ยังไง
เราแก้ที่ท่านแหละครับ แก้ที่ผู้บริหาร
มันใครอะ
ผู้จัดการใหม่ครับ สาขาศาลายา
เพราะท่านประธานไม่ฟังลูกน้องเลยครับ
ทำไมจะไม่ฟัง
ก็ลูกน้องทุกคนเนี่ยเขาบอกให้เอาระบบเข้ามาใช้ ท่านก็ไม่ให้เอาเข้ามาใช้ มัวแต่อีโก้เยอะ
ไหนพระคนฉลาดลองพูดสิจะแก้ปัญหาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยยังไง
ด้วยระบบ Super พี โอ เอส
ไอ้ระบบ Super พี โอ เอส นั่นน่ะมันช่วยอะไร
อย่างแรกเลย เราไม่รู้ว่าธุรกิจเราเนี่ยขาดทุนจากอะไร Super พี โอ เอส มีฟังก์ชันต่างๆมากมาย ที่คอยช่วยเราบริหารธุรกิจ Dashboard พี แอนด์ แอล เป็นตัวช่วยบันทึกและวิเคราะห์ข้อมูลของค่าใช้จ่ายทั้งหมด Dashboard บี ซี จี Matrix ช่วยวิเคราะห์ประเภทเมนูเพื่อจัดวางกลยุทธ์ในการขาย ทำให้ยอดขายเรามีโอกาสเติบโตมากขึ้น Dashboard Inventory ช่วยลด Food Waste ให้เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัปเดตคลังวัตถุดิบได้แบบเรียลไทม์แจ้งเตือนด้วย Safety Stock หรือพูดง่ายๆ คือช่วยในการวางแผนทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดการทิ้งอาหารน้อยที่สุด ทำให้กำไรเราจะเหลือเยอะขึ้น แถมยังมีระบบเพิ่มสินทรัพย์ สามารถเพิ่มสินทรัพย์เช่นแอร์ ทีวี ตู้เย็น ว่าซื้อมาวันที่เท่าไหร่ อายุการใช้งานกี่ปี ประกันกี่ปี ทำให้เรารู้ทันเหตุการณ์ต่างๆของสินทรัพย์
แล้วเรื่องการดูแลลูกค้าเก่าอ่ะ
Super พี โอ เอส มีระบบสมาชิก ซี อาร์ เอ็ม ตัวช่วยวิเคราะห์เพื่อให้เข้าใจพฤติกรรมการใช้บริการของลูกค้า เมื่อเราเอามาวิเคราะห์ เราจะรู้ว่าเราควรจะทำยังไงให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำได้
แล้วอย่างเรื่องการเข้างานสายเนี่ยหรือการเข้าออกงานต่างๆอ่ะคุณจะแก้ยังไง
ระบบ Super พี โอ เอส เขามีระบบจัดการพนักงาน ที่ช่วยจัดตารางกะการทำงาน สามารถลงเวลาผ่านเครื่องสแกนนิ้ว ทำให้รู้ทันการขาดลามาสาย ครบจบในระบบเดียว Super พี โอ เอส ที่จะเป็นตัวช่วยทำให้ผู้บริหารชีวิตดีขึ้น ไม่ต้องมาวุ่นวายกับปัญหาพนักงาน
ถ้าระบบ Super พี โอ เอส มันดีขนาดนั้นอ่ะ ทำไมไม่เห็นมีใครเอามาให้ใช้อ่ะ
เขาบอกทุกคนแล้วเนี่ย แต่ท่านไม่ฟังเลยอะ เอาไงครับท่าน จะให้ใช้ระบบ Super พี โอ เอส ได้ยัง
ดูจากทั้งหมดนี้แล้วถ้าระบบนั้นมันช่วยแก้ปัญหาให้เราได้แล้วผมมีเวลาไปใช้ชีวิตมากขึ้น ผมซื้อ
Super พี โอ เอส เป็นมากกว่า Point of Sale เพราะเราคือ Point of Success ตัวช่วยที่จะทำให้ผู้บริหารชีวิตดีขึ้น